ผ้าลินินนะครับ ผ้าลินินผสมผ้าฝ้ายนะครับ คอจีนนะครับผม ตัวละ 350 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางหรือโอนก็ได้นะครับ นะครับ เป็นแบบสวมหัวนะครับ มีอยู่สามสี สามลายนะครับ เบอร์ 1 ครับ ลายที่ 1 นะครับ ด้านหน้าเป็นผ้าแก้วนะครับ เบอร์ที่ 1 นะครับ มีสามตัวนะครับ วันนี้ เบอร์ที่ 2 นะครับ เลือกสีเลือกลายได้เลยนะครับ แขนสามส่วนนะครับ ผ้าลินินผสมผ้าฝ้ายนะครับ เบอร์ 2 เบอร์ 3 ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ รอบอก 48 นะครับ รอบอก 48 นะครับ <clears throat> ตัวที่ 3 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ รอบอก 48 นะครับ อ๋อ มีสี่ตัวครับ มีสี่ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ลงมารอบอก 48 นะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ สั่งซื้อได้เลยครับ 064-548-0999 นะครับ ค่าบริการจัดเก็บปลายทางหรือโอนก็ได้นะครับ สวัสดีครับ